ถัง ถัง ไหนวะ ถัง มาพอดอมาเร็ว มา มามามามันเข้าไปอยู่ในป่าเนี่ย มามาลูกมา มาเร็ว อู้อู้ เร็วใครมาเร็วเร็ว มา ใครนะวะเนี่ยโอ้ย มอม มอม มอมไม่ถัง มาเร็วมามา ก็ไปแกะไก่ให้หมาก่อน เนี่ยมอมมาแล้ว มอมมึงกับมอมสมชื่อจริงๆเลย อะไร เธอต้องการอะไรจากฉัน ดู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  เอาน้องไปไหนอะสำลีไปไหน สำลีไปไหน ลี ข้าวให้หมาก่อน ซอยบ้านป้าเงียบอะ มอมมอมไม่ต้องมาไม่ต้องมาไป ไม่ต้องมา มึงมาจริงๆเลยวะ ไม่เขาไม่เลี้ยงหรือไงหืม สำลี แมวหิวคนขาวนู่นขาวมานู่นแล้วไปมอมกลับบ้านไปเลย มอมกลับบ้านตัวเองไปเลย มานี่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  มานี่เร็ว มา มา มามอมกลับบ้านไปเลย มา สามตัวสี่ตัว ไปไปกลับบ้านมอมไป ไปไปส่งไปมอมไป ไปมอมเข้าบ้านเลย ไป หมดเวลาแล้วเข้าบ้าน เข้าไปเลย ไปเข้าบ้านไปเข้าไป ถังไม่ต้องไปถังไม่ต้องไป ไม่ต้องไปมานี่ถังมานี่ สำลีมึงนี่ชอบจริงนะสกปรกเนี่ย มานี่มา เร็วมา ไปไปแกะไก่ให้มันกินกินข้าวกันก่อน ลุงก็ยังไม่กลับ มามา เฮ้ยมอมมึงนี่ ดู กลับบ้านมึงไปเลย เฮ้ย น่าเบื่อ ไปเลยมอมไปเลยเข้ามาถังเข้ามา ถังเข้าบ้านมอม น่าเบื่อ ป้าแกะไก่ให้หมาก่อน อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ต้องละพอเถอะ มามาเข้าบ้านเร็ว ถังมาน้องเข้าบ้านถัง มองไปเลย น้อยไม่ออกไปนะ เข้ามาเข้ามา อ้าว โอ้ย ปวดหลังแท้ เอาไปมั่งเนี่ย เออ มองไปเลยมองไปเลย ป้าจะแกะเอาแต่เนื้อนะ อืม นี่ข้าวน้อยๆนิดเดียว นี่ข้าวสำลี นี่ข้าวของถัง สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ป้าไม่ได้ให้กระดูกนะ ป้าซื้อโครงมาต้มป้าก็จะเลาะแต่เนื้อ แล้วก็กระดูกอ่อนนี้ให้หมาถัง โอ้ย ปวดหลัง น้อยหิวยังรอแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวลุงเขามาเขาก็จะสับให้ละเอียดเลย กระดูกเนี่ย เนี่ยก็จะไปเลี้ยงหมาจร หมาจรที่โรงโม่เยอะ เกือบสิบตัว เอาน้อยมากินก่อนเลยลูกไป เอาน้อยกินก่อนเลย มากินก่อนเลยอ่ะ กินตรงนี้อ่ะ ทางพาน้องกลับบ้าน พาน้องกลับบ้านเร็ว มามากินข้าวเร็ว สำลีมาสำลีมา มาลูกมากินข้าวเร็ว ลุงเขาบ่นป้าเมื่อวานเขาบอกว่าขยำข้าวไงหมาไม่กินข้าว จะให้ทำยังไงก็ขยำเหมือนทุกวัน ลุงแกขยำแกชอบเอา คอกระดูกคอให้ป้าไม่ให้ให้ไง ป้ายำมาป้าไม่ให้หรอก ไอหมาโตก็ไม่ให้กิน หลังเอ้ย เข้ามาเร็ว สำลีมันหิวเก่งทุกคน กินข้าวจุกมากเลยนะสำลีอ่ะ กำลังมันก็จะใหญ่กว่าคนอื่น แล้วกินเช้าเย็นด้วยนะถังก็ไม่กินข้าวเช้าหรอกเขาจะกินแต่อาหาร เช้าเนี่ยเขารู้เขาจะกินอาหารเม็ด เย็นมาเขาถึงจะได้กินแบบนี้ เดี๋ยวป้าต้องเข้าไปเก็บกรงแมวก่อนนี่ แกมาแกได้ไม่ต้องเหนื่อย สงสารแกขับรถสิบล้อก็เหนื่อยพอแล้ว แต่แกชอบพูดมาก กระดูกตรงคอป้าก็จะเอาแต่เนื้อให้ ป้าไม่ให้กระดูกกระจ้า อังเอ้ย มามากินข้าวเร็ว น้อยไปกินข้าวเลย อ่านี่ ยืนงงทำไมเนี่ยกินข้าวไป มามา ไอ้กี้ออกมาแล้ว อันนี้อันนี้ของ ของสำลี ของสำลีได้แล้ว เหลือของถัง มา เข้าบ้านมากินข้าวมาเร็วมา กินไม่อาบน้ำนะเหม็น มันนี่เร็ว เลี้ยงหมาไม่อาบน้ำให้หมานี่ไม่ไหวป่ะ เหม็นเหม็นสาบ หมาต้องอาบน้ำอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะ ไอ้สำลีอาบอาทิตย์ละสามรอบ ไม่ลูกข้าวกันยังอ่ะ
อย่างบอยให้มาถามว่ามีพริกกับมะนาวหรือเปล่า
มี
มี
เออทำอะไรกินอ่ะ
พริกพริกสดเขียว
เออขี้หนูเนี่ยเฮ้ย
โอเค บอยมันจะทอดไข่
ปลาอ๋อทำปลามะนาวเหรอเออมีอยู่นะลูกไปทำไป
ทำ ใช่ เดี๋ยวเช็ค
ดูเนี่ยพริกกันเอออยู่เงี้ยมะนาววางอยู่โต๊ะอ่ะโต๊ะขวามือเออ
ไข่เอา
ไข่มี
อะไรสด
ข้าวแม่ก็หุงแล้วอ่ะทำกินนะ มันขี้เกียจซื้อกับข้าวกินมันเบื่อข้าวกันไหม ถังมามามาเสร็จแล้วเร็ว หาน้องมากินข้าวมาลูกมา ให้แต่เนื้อเนี่ยไม่เคยให้กระดูก ป้าไปล้างมือก่อน น้อยไปกินของน้อยน้อยไม่ต้องยุ่งกับคนอื่นเลยไปกินของน้อยเลย เข้ามากินข้าวกันเร็ว แหมมันห่วงเล่นจริงๆเว้ยเฮ้ย มามา มาพาน้องมากินข้าวแทง เฮ้ยเดี๋ยวในซอยบ้านป้าดู ค่อยมีรถหรอก กลางคืนมาเงียบมันนะ ฝั่งนี้ไม่มีหมู่บ้าน มันก็เลยเงียบแถวบ้านป้าไม่มีหมู่บ้านเลยนะ มีแต่บ้านแบบบ้านดั้งเดิมอะ บ้านอยู่กันเนี่ย อันนี้รั้วของโรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลพญาไท มีแต่บ้านคนดั้งเดิม คนป้าขอลงไลฟ์ก่อนนะป้าจะเฮ้ย มีหอยหลอด หอยหลอด เออ หอยหลอดเออ เออทำไม หิวไหมล่ะ หิวไหมรอลุงก่อนเออเน็กโกเออาหารเหลวหมด อาหารซองหมดลุงแกเดี๋ยวแกลุงแกซื้อเข้ามา นอนทั้งวันเลยอ่ะมันมีแมวจรมาขโมยกินด้วยนะทุกคน มาขโมยกับข้าวแม่เขามันเปิดฝาชีมันกินเลี้ยมเลยแม่เขาตื่นมาแม่บอก ไอ้แมวที่ไหนวะเนี่ยเพราะแมวพวกนี้มันกินอิ่มมันจะไม่ขโมย มันมีแมวจรมาสองสามตัวเอ้ยมาสองสามวันพูดผิดมาสองสามวันแล้วเอ๊ะใครวะ ทำไมลูก อะไรกัน ฮะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ฮะ นี่อันนี้แมว แมวจรเหมือนทุกคนคือหมามันเยอะนะต้องเข้าใจป้านะ หมามันเยอะ ป้าเลยต้องจำเป็นต้องขังเขา จำเป็นต้องให้เขาอยู่ในกรง หมาหมาแถวบ้านเยอะหมาบ้านเราไม่ทำไม่หรอกหมาคนอื่นนะดิ ไว้ใจไม่ได้ ดูไอ้อ้วน อ้วน อ้วน อันนี้น้องส้ม น้องส้ม อันนี้เลี้ยงข้างนอกนะแต่อยากเข้ากรงเนี่ย ว่างไม่ได้จะเข้ากรงเปิดกรงไม่ได้จะต้องเข้ามา นี่หน้าใหญ่ อันนี้หน้าใหญ่หน้าใหญ่ อันนี้ขาว เออเข้าไหมเข้าไหมเออ อันนี้แต้มแต้มเป็นแม่นะแต้มเป็นแม่ ไอ้พวกนี้เป็นลูกมันทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยอันนี้หน้าใหญ่ ไอ้สลิดเนี่ยหน้าใหญ่ หน้าใหญ่ <laughs> อิตาเหล อิตาเหล ได้ เนี่ย ขาไม่ออกลูกขาไม่ออกนะ หมามันเยอะลูก แต่ถ้าให้ออกป้าจะต้องปิดปิดอะ แต่นี้ไม่ว่าง เออถ้าจะให้มันออกก็ต้องปิด ปิดรั้ว ปิดรั้วสองฝั่งเลย มันก็จะขึ้นไปบนบ้าน เข้าไปกวนแม่เขา เอาง่ายๆไอ้แมวพวกนี้มันไม่จับหนูจับอะไร มันไร้ประโยชน์ แม่เขาเลยไม่ค่อยรักแต่เขารักไอ้พวกนี้เนี่ยไอ้พวกที่เนี่ยเนี่ยที่ไปเอามาจากหลังคาเนี่ย เขารักมันเขาไม่ตีไม่อะไรมันเลยนะเขาไม่ไล่มันด้วย ไม่ลูก มันมีแมวจรมาแอบอยู่แถวนี้นะทุกคน ไม่รู้อยู่ตรงไหน นั่นหรือเปล่านะ ใช่เปล่า ใช่เปล่า ใครหรือหยดหยดยาแดง <laughs> มันมีแมวจรมาแอบอยู่แถวนี้ไง มันมาคอย มันจะมาแอบกินอาหาร มันก็ตะกะเกิน มันเปิดฝาชีของแม่เขากินกับข้าวแม่เขาหมดเลยเมื่อคืน เช้าแม่เขาบอกได้หมดเลยทั้งหมูทอดทั้งอะไรมีเหลือเลย น้ำกงน้ำแกงมันเลียกินหมดเลยอะ ต้มข่าไก่ น้ำต้มข่าไก่มันกินแห้งเลยทุกคน น่าสงสารมันอยู่นะมันมากินเนี่ยมันมันมากินอาหารเม็ดตรงเนี้ย ป้าไม่ห่วงนะอยากกินก็กินไป มันก็กินแค่อิ่มมันแหละ อิ่มแล้วมันก็ไป ป้าไม่เคยห่วงก็ สารมัน เดี๋ยวแม่เขาไม่ได้ไงแม่เขาบอกเดี๋ยวมันมาเยี่ยวมันเหม็น แมวจรมันมันเยี่ยวมั่วซั่วมันชอบยกหางเยี่ยวไง ชอบพ่นน่ะเอาง่ายๆ แต่แมวของป้ามันมันทั้งฉี่ทั้งอื้อใส่กระเออใส่ทรายนะ ใส่ทราย ทุกคนป้าขอลงไลฟ์ก่อนนะ เฮ้ยมานี่มา ไม่ลูก สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะสวัสดีค่ะ ทำไมอะลูก รอกินอาหารซองเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก ลุงแกยังไม่มา มาเข้าบ้านเถอะไปไปกินข้าวไป มาลูกมากินข้าวไป เอาไปเข้าบ้าน ไม่ค่อยอยากจะเข้าบ้านไม่รู้เป็นโรคอะไร รถมาดู รถมารถมา หมาป้านะมันจะไม่มา อึเรี่ยราดแถวถนนหรอกมันจะไปนู่นเข้าไปในป่านู่นแหละ แต่หมายายอ่ะจะมาอึตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยปากทางเลยรถก็ย่ำเข้าย่ำออกแต่ป้าป้าเห็นป้าเก็บนะ ถึงจะไม่ใช่หมาเราป้าก็เก็บเพราะว่ามันมาย่ำแล้วเหม็นไม่ชอบสกปรก ไอ้กี้อะชอบมาขี้ขี้เรี่ยราดกี้อ่ะ บางทีก็มาขี้ตรงนี้ ที่ก็ขี้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงโค้งพอดีเลยเนี่ย แล้วรถเขาก็วิ่งเข้าวิ่งออกมันก็ย่ำเห็นไม่ได้อะป้าป้าก็เก็บทุกครั้งเนี่ย ไปเข้าบ้านกันเถอะ เร็ว มา ลุงบอกกำลังกลับป่านนี้ไม่กลับเลย ให้แกซื้ออาหารซองมาให้แมว มามากินข้าวลูก ลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ